สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับอาร์มี่เช่นเคยนะคะ วันนี้อาร์มี่จะพาไปดูรถยาริสแฮชแบ็กนะคะ เป็นรุ่น Entry นะคะ รุ่นเริ่มต้น ราคาจะอยู่ที่ 549,000 บาทนะคะสำหรับวันนี้ก็จะพามาดูว่าเรามีแถมอะไรให้กับลูกค้านะคะรถคันนี้ก็คือจะส่งมอบให้กับลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะอาร์มก็จะแถมสเกิร์ตรอบคันให้กับลูกค้านะคะ ก็จะมีตัดด้วยเส้นสีแดงนะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับรถนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ ตัวนี้อาร์มก็จะแถมเป็นไฟตัดหมอกให้กับลูกค้านะคะ ก็คือเป็นของแท้จากโตโยต้าเราเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กสีทองนะคะ ตัดด้วยขอบสีดำเนาะให้รถดูโดดเด่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีตัวสเกิร์ตให้ แล้วก็ตัวนี้กันสาดด้านข้างนะคะอาร์มก็แถมให้กับลูกค้าไปนะคะ แล้วก็มาดูกันที่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะมีตัวสปอยเลอร์ แล้วก็ข้างในนะคะ ตัวนี้ก็จะมีถาดท้ายให้กับลูกค้าด้วยนี่ไว้กันน้ำเวลาน้ำหกอะไรเงี้ยก็คือเช็ดได้ง่ายนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตด้านหลังค่ะ ต่อไปก็จะไปดูข้างในตัวรถนะคะ ว่าอาร์มจะแถมอะไรให้มั่งค่ะสำหรับด้านในของตัวรถนะคะตัวนี้อาร์มก็จะแถมเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังนะคะ เวลาคือเราขับรถไปก็จะแบบบันทึกภาพไปให้ด้วย แล้วก็ข้างหลังก็มีเหมือนกันค่ะ แล้วก็ส่วนด้านในนะคะ ก็พร้อมใช้งานได้เลยรถครบมีครบทุกอย่างนะคะ ส่วนตัวเบาะนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ ดูเรียบค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรุ่น Toyota Yaris นะคะ รุ่น Entry สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจออกรถใช้งบน้อยนะคะ ก็สามารถติดต่ออาร์มมาได้ที่ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ หรือว่าโทร 0972049587 นะคะ สุดท้ายนี้นะคะอาร์มก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะสำหรับคลิปต่อไป อาร์มจะมาแนะนำอะไรดีๆ อีก ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ